เย้ ในที่สุดก็ได้เห็นน้องมาถึงจุดจุดนี้
จุดที่
จุดที่ วงแตก สวัสดีครับผมนายคิวโคเคเคโรโคเคเคเคอย่างซอนและคือเวยชิชัยวันนี้เรามางานสุดพิเศษก็คืองาน เป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับของ Pinku Notori ทีมนี้จะอำลาจากพวกเราไปแล้วนะครับผม
아주 우연히 듣게 된 그 노래 나도 모르게 숨죽여 들었어. 색이 바래진 그날의 기억을 모른 척하려 두 눈을 감았어. 이젠 아무렇지 않다고 믿었던 나 너란 기억이 다 물지 못했나 봐. 함께 들었던 그때 그 멜로디가 들려 넘기질 못해. 멈춰진 시간 속에 그 노래 네가 좋다며 언젠가 들려준 곡 흔하디 흔한 그저 그런 love song 그런 그 노래가 왜 이제 와서야 모든 가사가 다 내 얘기가 된 거야. 흥얼거리던 그때 네 목소리가 들려 미소 짓곤 해. 아련한 기억 속에 그 노래.
สวัสดีครับ YouTube
สวัสดี
วันนี้อยู่กับใครฮะ
ชื่อบอบอนะฮะ
อยู่ pinku มากี่ปีแล้วฮะ
อยู่ไม่ถึงปีนะฮะ วงยุบซะแล้ว
อ๋อเหรอ ยุบแล้วทำอะไรต่อฮะ
ยุบแล้วทำอะไรต่อไปเป็นพยาบาลในดวงใจของหลายๆคน
เออเด้อเด้อ
มันต้องมีคนคอมเมนต์ว่าอยากโดนเข็มฉีดยา
เอาปะล่ะสักหน่อยปะล่ะเอาว่าเอาว่าเอาว่า
เข็มเท่าไหน
เห็นไหมนี่
โอ้โห นี่ฉีดหรือแทงกันตาย
ก็จะแบบปักลงไปเลย
โอ้
ขอฝากช่องทางการติดตามเป็นมีโคไว้หน่อย
ได้
เป็นแอปมีโคเป็นแอปไลฟ์สดแบบผ่านมือถือเออ
อ๋อวี เจ วี เจ
วี เจ
วี เจ บีบิว
อ่าก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมรู้สึกยังไงบ้างตอนครั้งแรกที่เราได้รู้ว่าตัวเองเป็น pinku
งง งง งงจริงๆตอนนั้นอะ
คือตอนนั้นตามเชียร์เลยนะ
ตอนที่รู้ว่าพี่เคียวติดตามเราเราแบบเราช็อกมากเลยนะจุดๆนั้นที่แบบเอ้าเชี่ยคนที่เราเคยนั่งดูใน YouTube เขามาติดตามเราอะ
ใช่ตอนนั้นเชียร์ลูกแพรกับบีบิวอยากให้ได้เป็นแล้วก็ได้เป็นจริงๆ ดีใจยิ่งกว่าเจ้าของอีก
<laughs> เจ้าของยังไม่รู้เลย อันเนี้ยเป็นคนมาบอกว่าเจ้าของติดแล้วแบบเอ้าเอ้าติดเหรอ ขอบคุณที่ support หนูมาโดยตลอดนะพี่เคียวขอบคุณมากมากค่ะ
ครับ สู้ๆขอให้เดินไปในเส้นทางที่ดีแล้วก็ ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะขอบคุณครับ
ว่าได้ฮะ
ไอ้ลูกแพรมาจุ่มหนูอ่ะ
ทำอะไร
ไอ้ลูกแพรมาจุ่มหนูอ่ะ
พอมาห่อห่อแล้วก็กินแม่งละลายในปาก
<laughs>
แล้วมันมี
พี่จูจูกระโดด จูจูไว้จูจูไว้
แพ้ลูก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 แพ้
ใคร
ถ้าเป็นปลานิลในบ้านเรามันเลี้ยงบ่อดินไงถ้าเป็นปลานิลญี่ปุ่น
ไม่เป็นไรชินแล้ว
อ๋อ
ค่าตัวลูกแพ้ขึ้นแล้วนะฮะ
<laughs>
มีแต่คนอิจฉาใช่ไหมบีบิวจุ๊บ
เย้ในที่สุดก็ได้เห็นน้องมาถึงจุดจุดนี้
เอ๊ จุดที่
จุดที่ วงแตก
ละเล่นละเล่นทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตต้องเดินทางตามความฝันต่อไป
เอา อ๋อได้แค่ฝัน
ใช่ได้แค่ฝัน ก็เหมือนคนบางคนนะก็ได้แค่ฝัน
รู้สึกยังไงบ้างครับที่เป็น pinku มาตั้งแต่รุ่นศูนย์เลย
ผิดคนปะนี่
ความรู้สึกแรกตอนได้เป็น pinku
ดีใจดิดีใจแบบว่า อุ้ยเราไม่เคยเป็นอ่ะเนาะแบบว่าไม่เคยแบบแบบมาอยู่ตรงจุดเนี้ยว่า
นี่คนเชียร์คนเชียร์
คนเชียร์
เชียร์เชียร์
อันนี้เชียร์มาตลอด
เออแล้วมีคนด้วยนะคุณแม่คุณแม่ลินลินเดเระนี่คือเด็กที่หมู่บ้านเดเระส่งเข้าประกวดแล้วก็ได้เป็นโอ้โหตื่นเต้นมากภูมิใจทั้งหมู่บ้าน
พี่ทราย คุณแม่ลิน แล้วก็ได้เป็นแล้วก็
เออใช่ภูมิใจ
จริง วันที่เป็นคือกรี๊ดทั้งหมู่บ้าน หนูก็กรี๊ด
ลูกแพร พิงกุโนโตริเอาร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย ใช่
ร้องไห้เลย เออจะร้องวันสุดท้ายแล้ว
อย่าเวอร์ดิขอร้องเถอะ
โอ้ อ๋อจะสัมภาษณ์ผมเหรอฮะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่
ครับ อ๋ออ๋อโหน้องพูดเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณที่มางานในวันนี้นะเขียน friendship ให้พี่ยัง
เขียนแล้วค่ะ เขียนแล้ว เขียนแล้วเนี่ยค่ะ
อ๋ออุ้ย
เขียนแล้วค่ะ
เอ้ยแอบถ่าย
เขียนแล้วค่ะ เห็นหลักฐานเนาะ
อ๋อ
ใช
ก็เขียนเป็นแนวกินเกรียนไปขอโทษด้วยเพราะว่าเหมือนพูดกับพี่หมวยแบบอะไรซึ้งๆอ่ะมาบ่อยแล้ว
่ ใช่ค่ะ จริงเหรอ ไม่เห็นไม่เคยได้ยินเลย
<laughs> อ๋อเหรอ
จริงเหรอ ไหนพูดดิ
ก็ขอบคุณพี่หมวยนะครับที่เป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ผมมาตลอดคือพี่หมวยเป็นคนที่
ทำไมมันทางการนะวะ จริงเหรอ
ที่เฮฮา
ที่ที่ โอเคแล้วไงต่อไงต่อ
คุณ ก็เป็นพี่ที่ดีนะครับทำให้ผมมีความสุขตลอดแล้วก็วันนี้รู้สึกเสียใจด้วยนะที่เป็นวันสุดท้ายของพี่หมวยแล้ว
คนที่ดี ไอ้สัสวันสุดท้ายของ
ทำทำใจไม่ได้
อีแม่หมายถึงวันสุดท้ายของทีม
เออ
pinku
อ๋อโอเค ก็หมายถึงอย่างนั้นเนี่ยคิดไปไหนเนี่ย
เยี่ยม
เยี่ยม
วันวันสุดท้ายเคียวต้องบอกรักสักหนึ่งประโยคแล้วนะ
เยี่ยม
อ๋อรักพี่หมวยนะครับ
ใช่ รัก
อืมขอบคุณที่เล่นเกมด้วยกันแล้วก็เป็นมิตรนะครับ
ค่ะ โวยวาย เป็นมิจฉาชีพ
แล้วก็ friendly มาตลอดผมก็ไม่เคยคิดว่าพี่หมวยจะเป็นมิจฉาชีพ <laughs> มาตลอด
มิตรที่ดี
ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้ทางข้างหน้าของพี่หมวยประสบความสำเร็จนะครับขอให้ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีตังกินข้าวนะครับ
ค่ะ ถ้าพี่มีตังค์นะเคียว
อืม
พี่จะมาเปย์น้องแน่นอนอืม
จะให้ผม อุ้ย น้องเคียว
น้องเคียวเลย พี่จะเปย์เลย ก็ถ้าเกิดน้องอยากจะได้อะไร อย่างเช่นแลมโบเทสลา
อ่ะ อยากได้แฟนอยากได้แฟน
มาเอง ยังหาไม่ได้เลย
<laughs>
ขออนุญาตโปรโมทตัวเองนะคะ ยังโสดอยู่
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ง่าย
โอเค
ๆค่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าทานอะไรง่าย
อ๋อ
ๆใช้ชีวิตง่าย ๆ อะไรแบบนี้
อืม ไม่เลือกกินแบบลูกแพร
ถูก ใช่ค่ะ
เออ
อีนั่นมันไม่กินอะไร ไม่กินปลาดิบ ไม่กิน
อืมไม่
ก็ขอบคุณน้องเคียวมากๆนะคะ ก็เจอกันตั้งแต่แบบที่หมวยอะเข้าพิงโกะใช่แรกๆเลยที่คอมมาดเนาะตอนนั้นเคียวเขายังชอบน้ำหวานอยู่
ครั้งแรกเลย งานแรก ใช่
แล้วตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้สนิทกันไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นเออแล้วคราวเนี้ย
อืมๆอา
มาเพิ่งมาสนิทกันเมื่อตอนเล่น FiveM
ใช่แบบพี่หมวยชวนมา
เพราะว่าแบบใช่ พาไปเปิดโลกไงเออ แล้วพอตอนหลังๆก็เออเคียวก็ไม่ค่อยได้เล่นละเราก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกคุยกันบ่อย
อืม แต่มีคนหนึ่งนะยังเล่นอยู่
ใช่ไอคนนั้นอะ
<chuckles> เออ คนนั้นแหละ
ไอคนหัวชมพูแล้วสุดท้ายอะเราก็แบบอยู่ๆก็ชวนกันเล่นเกมมา
ใช
เออแล้วก็เล่นด้วยกันแบบตลอดเลยอะแล้วก็กลายเป็นแบบตอนนี้ถือว่าก็สนิทกันนะ
่ ใช่ อ้อโอ้ขอบคุณมากครับ
แบบคุยกันแบบบ่อยอะเออจริงถ้าถ้าสำหรับหมวยอะก็คือน้องเคียวถือว่าเป็นน้องที่ดีมากๆถึงจะมีขี้บ่นไปบ้างก็คือเวลาเล่นวาโลนะมันจริงจังมันเป็นอะไรของมันวะแม่งจริงจังอยู่ได้ขนาดเล่นอเลแล้วเนี่ยมันไม่ได้เล่นคอมเพ
เข้าล่าง
ฝากน้องไว้ด้วยเนาะ
ครับ
แต่ติดตาม
ฝากด้วยนะ
ใช่ฝากตัวเองด้วยค่ะ ยังโสดอยู่นะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> โอเค เดี๋ยวตัดออกหมดเลย สวัสดีครับ
โอ้ยพี่เคียวสวัสดีครับไม่ได้เตรียมนะไม่ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีพี่จูน pinku notori มากนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะอะไรนะเอาใหม่ดิ
<chuckles> น้ำหวานเมรันคอเรียนะครับผม
โอเคโอเค
จำกันได้ไหม ตำนานมากเลยนะคนนี้ อดีตเคยคลั่งรัก ปัจจุบันคลั่งไคล้ อา
โอ้ยใช่เปล่า
แล้วก็ Subscribe ด้วย
โอ้ยมาด้วยพี่เคียวอย่างหล่อเลย
อืมตลอดตลอด มันมีคำถามหนึ่งที่พี่อะยังไม่เคยถามเลย ตอนนั้นก็คือทำคลิปกับน้ำหวาน ตอนนั้นน่ะ น้ำหวานรู้สึกไงบ้างที่มันมีคนชื่นชอบน้ำหวานเยอะมาก
ตอนนั้นคือแบบไม่คิดว่าคลิปจะออกมาแล้วแบบมีคน
อืมใช่
เพราะพี่เกียวเป็นคนแรกที่บอกว่า เข้ามาในช่องแล้วก็คุยด้วยที่เราแบบเขาเป็น content creator เหมือนกัน
อืม
หวานก็อุ้ยเข้าแบบอ่ะแบบแบบส่องเยอะมาก
อา
ไม่คิดว่าพี่เกียวจะทำคลิปเกี่ยวกับ
อืม
รู้สึกทำตัวไม่ถูก แต่ก็ดีใจดีใจมากๆที่ทำทุกวันนี้ที่โตขึ้นมาขนาดนี้ได้ก็ส่วนมากเลยก็มาจาก
คือชอบในความที่แบบเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นสไตล์แบบที่พี่ชอบอะ ก็เลยติดตามมาตลอด อืม เออเราอยาก
บ้า
<chuckles>
<laughs> รู้สึกดีใจมากที่พี่ออกมาวันนี้แบบ
ใช่
pinku ก็มีมาแบบนานมากเลยเนาะ
ใช่
แล้วพอวันนี้แบบทีมก็แบบยุบตัวลงไปหมดตัวไปมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ากลับ
อืม
loop มาเจอกันอีกรอบนึง
ใช่รู้สึกยังไงที่แบบมันมาถึงวันนี้แล้ว
ก็เหมือน อุ้ยจริง ๆ ใจหายนะไม่ไม่คิดว่า
เออ
pinku จะยุบตัวลงนึกว่าจะแบบมี generation ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแบบแต่งงานมีลูกแบบลูกเราจะมาจอย <laughs> ใช่แต่งงานใช่
เออเรื่อยๆแต่งงานมีลูก ส่งลูกเข้า pinku
ก็แบบรู้สึกเสียใจนิดนึง แต่ก็เข้าใจเนาะแบบน้องๆก็ปล่อยให้เขาได้ไปเติบโต
ใชๆ
ได้ไป่เจอกับหลายๆอย่าง
อันนี้เข้าใจแล้วก็รู้สึกโหวง ๆ อะ มันแบบเหมือนเราตามมาตั้งนาน แล้ววันหนึ่งมันถึงวันนี้แล้วอะ มันก็ใจหายเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจว่า เออ เขาต้องเติบโตและเดินหน้าต่อไป มันไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด
จริงจริงค่ะ
อืม
จริงมาก
ใช่ แต่ความทรงจำ คลิป ทุกอย่างอยู่กับเราได้ตลอด
จริง โอ้ my god โอ้ยคิดถึงอ่ะ
ใช่
โอ้ my god ยังกลับไปดูคลิปอยู่เลยบางครั้ง
<chuckles> โอ้โฮ พี่กลับไปดูแล้วเขินมาก แบบกูทำอะไรลงไป God
ขอบคุณที่เคียวที่มาวันนี้นะคะเรามาร่วมกิจกรรมกับทุกคนมาลื้อฟื้นความทรงจำด้วยกัน
ครับ ใช่ reunion โอเค ท่าเดิมเลยเนาะ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วพูดพร้อมกัน โอเค พูดอะไรรู้ปะ
รู้
โอเคหนึ่งสองสาม
พร้อมกัน ไอพี่เคียว
เคียวเว้ย
ไอพี่เคียว
ไม่เคียว
ไอพี่เคียวอันด้วยไอพี่เคียวอันด้วย
เคียวเคียว
อันด้วย
แล้ววันนี้เราก็อยู่กับกลุ่มคนที่อยู่ในโรงพยาบาลบ้านะเป็นเราเราคนที่เป็นเป็นคนไข้นะครับ คนไข้คนแรกชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อนุ่น
จากจากกลุ่มอะไรฮะ
กลุ่มกลุ่มบยอบรย
อยอย่อมาจากปริญญาเอกแน่นอน
บยานปัญญาอ่อน
คนสองคนสอง
สวัสดีค่ะสวัสดี好好好
อันนี้ประกวดนางบ้าหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทพับพับนะคะ
มีอะไรอยากจะพูดอีกไหม
พูดอะไรไหม
ไปคนถัดไปเลยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทเต็งครับ
ไว้ผมทรงอะไรครับ
ไว้ผมทรงมัดแก่ครับข้อหามาก
อันนี้เป็นอะไรครับจักรจี
ใช่ครับดูเดี๋ยวดูคนไข้คนนี้เขาทำผม
มีใครอยากสัมภาษณ์ผมไหมฮะ
ไม่ อ่านิดนึงนิดนึงละกันสงสารนะให้ซีนเขาหน่อยให้ซีนเขากินข้าวยัง
โอเค อ๋อยังไม่ได้กินเลยครับผม แต่อยากกินอยู่อย่างหนึ่ง
อะไรคะ
ส้นตีน ได้ไหมครับ
ได้ค่ะจุ๊บว่า
แล้วซาโตชิล่ะ
เขาหายไป
เดี๋ยวหาลูกอวยพรมา
เอาสองลูกนะ
ฮะสองลูกทำไมถึงต้องสองลูก
ชอบลูกกลมๆสองลูก
โฉมหน้าของคนที่เมื่อกี้บอกว่าชอบสองลูกนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
คนนี้ป่ะ
ว่าไงนะ
อันอันนี้ใครเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องพลอย pinku notori นะคะ
เมื่อกี้คนที่ใส่ชุดนี้บอกว่าชอบอะไรสองลูก
จริงลูกกลมๆสองลูกอ่ะ บอกให้แบบเออให้ไปตามหาลูกกลมๆสองลูกเหรอ
ไม่เอาครบเจ็ดลูกให้มันเป็นดราก้อนบอล
สองลูกก็พอสองลูกก็พอแล้ว
อ๋อสองลูกก็ได้พร
มันก็ได้พรอยู่เหมือนกันแหละมันทำให้ขึ้นสวรรค์ได้ ก็ขอพรได้แล้ว
โอ้โห
แปลกๆไหมขอพรจากพระเจ้าได้เรามีลัทธิแค่สองลูกก็พอ
พูดได้เหรอ
พูดได้
อย่างเงี้ยพูดได้
พูดได้
อ๋อ
พูดได้
พูดได้ กัปตันรู้สึกไงครับที่มีลูกทีมบอกว่าชอบสองลูกอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเขาอาจจะหมายถึงแบบว่าลูกกรอกลูกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาจะเล่นไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
เล่นใส่โอ้โหพี่กูเล่นไสยศาสตร์ด้วยชอบใครก็ระวังนะ
ระวังโดนนะคะ
โดนเล่นของใส่
สวัสดีครับขอช่องทางโปรโมทตัวเองหน่อยครับไฮกอนเกิลไอจีไปตามกันได้ครับ
อุ้ยขอ twerk หน่อยครับ สวัสดีพี่จอยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องเคียว
สวัสดีครับ
ล่าสุดเรียกไอเคียวไปแล้วนี่ คนกันเองไม่ถืออะไม่เป็นไรหรอก
จอยเป็นคนไม่ถือใช่ไหม
เออ คนกันเอง
อ๋อเป็นคน
โดนไล่หาผีด้วยกล้องอย่างนี้เลยฮะ
นั้นเอ่อนั้นพี่เล่นสายเต็มนะ
ได้ไอเคียวขออนุญาตเปิดก่อนแล้วกัน
เฮ้ยก็มาดิไม่จอยไม่ไหวแล้ว
ลามปามดีชอบ อายุเท่ากันอายุเท่ากัน
ไม่ก็ อ๋อเท่ากันเหรอ
เท่าไหร่ครับอายุวันโน
เท่ากันเหรอ สุขังพลังอะไรอ่ะ อะไร
อายุยี่สิบหก
ก็ยี่สิบห้า
อ๋อเหรอเพื่อนกันเพื่อนกัน
โอเค เป็นเพื่อนก็ได้เคียว ได้ไอเคียว ขออนุญาตเปิดก่อนแล้วกัน
รู้สึกยังไงบ้างแบบเราอยู่มายังไม่ถึงปีถูกไหม
ใช่
มีความผูกพันยังไงบ้าง
จริงๆ แบบว่าถึงแม้จะอยู่มาแบบปีนึงใช่ไหม แต่ว่า pinku สนิทกันไว้แม่ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเป็นคน
อืม
type เดียวกันอะไรเงี้ย เวลามีงานมีอะไรต้องทำด้วยกัน อาจจะเจอเรื่องที่แบบเหนื่อยเรื่องเครียดเรื่องที่แบบท้อใจอะทุกคนจะเข้าใจต่างเข้าใจความรู้สึกกัน
อืม
แล้วยิ่งแบบคนที่เขาเป็นรุ่นพี่เขาอยู่มาก่อนใช่ป่ะเขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราเจอมันเป็นยังไง เขาก็จะให้คำแนะนำมันไม่ได้อยู่กันเหมือนเพื่อน มันอยู่กันเหมือนครอบครัว มันอยู่เหมือนกันพี่น้องใช่ใช่
เออครอบครัวจริง เหมือนโอบอุ้มกันไปแล้วหลังจากนี้เราจะยัง stream อยู่ไหม
stream ครับผมช่อง Cutie เค เอ็น พี นะคะฝาก
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะผม
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์หรือเปล่า
สัมภาษณ์
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
สัมภาษณ์นี่คล้ายๆคนที่ขยับไม่ได้เลย
อันนั้นอัมพาต
<laughs>
แน่
พี่เรนะครับผมหนึ่งบุคคลที่เรารู้จักผ่านน้องต้าต้าเป็นรุ่นน้องของเรที่มหาลัย
เป็นรุ่นน้องเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาแบบเห็นว่าเฮ้ยพี่เรมาสมัครเขาก็เชียร์
จริงปะ
แล้วใช่ตอนที่เรสมัครเขามาเชียร์
อันนี้ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
แล้วตอนนั้นก็ได้รู้จักเรแล้วก็ได้เห็นเรมาตลอด
ขอบคุณมากค่ะต้าพี่
<laughs> ขอบคุณ
ขอบคุณมากมาก
แล้วรู้สึกว่าเรมีความเป็นพี่สาวของวงอยู่นะเออเห็นขับรถไปส่งขับอะไรเออ
เออ ก็ ก็จริงนะคือแบบว่าส่วนมากในวงอ่ะก็จะมีที่เป็นเพื่อนใช่ไหมที่เหลือก็จะเป็นน้องๆอ่ะเราก็จะแบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้น้องหรือไม่แบบอะไรที่เราทำแล้วเราไม่ลำบากเช่นแบบว่าขับรถไปรับน้องไปส่งน้องอะไรเงี้ยมันก็แบบมีเพื่อนคุยในรถไงนึกออกไหม
อืม อ่า จริงมันดูมันดูอบอุ่นดูเป็นครอบครัว
ใช่
เราเห็นแล้วก็เออน่ารักดีนะอันนี้คือบทบาทของเราในฐานะ pinku จะจบลงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มันก็แบบใจหายนิดหน่อยอ่ะวันนี้แบบจะร้องไห้ไปหลายรอบแล้ว
โอ้
อย่างที่บอกคือเราทุกคนอ่ะเป็นเพื่อนกันแบบมันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานคือเราเป็นเพื่อนกันจริงๆแบบพอจบจากอันนี้ไปใช่ปะคงแบบไปมาหาสู่กันอยู่ดีอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราไม่ได้เสียใจขนาดนั้นแต่มันแค่แบบมันใจหายอ่ะพอมันนึกถึงเหตุการณ์ที่แบบว่าเราสนุกมาด้วยกันน่ะนึกออกปะเออ
เข้าใจ เออนี่ก็ใจหายในฐานะแฟนคลับเหมือนกัน
จริง
เออแต่ก็เข้าใจว่าเออทุกคนต้องก้าวเดินต่อไปแล้วก็
ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ยังอยู่ตรงนี้ <laughs> เอออาจจะมีบางคนที่เขาอาจจะแบบเออไม่ได้
ใช่
stream แล้วแต่ว่าหลายๆคนน่ะก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วอะทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังไงก็ได้เจอแน่
แล้วจะยังเป็นสตรีมเมอร์อยู่ไหม
ๆก็คิดว่าน่าจะยังเป็นนะก็อาจจะ stream น้อยลงแต่ว่ายังไงก็ยัง stream อยู่แน่ๆ
ก็หวังว่าจะได้เจอเลในวงการเกมต่อไป
ใช่ได้เจอแน่นอน
แล้วก็ ใช่ยังอยากเจออยู่ยังอยากเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันอยู่นะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
สำหรับหน้าที่นี้
รัก
สองคนนั้นเขาร้องไห้ไปแล้ว เราเรามีอะไรแบบนั้นไหมในใจ มีอะไรอยากบอก
อยากบอกว่าขอบคุณที่แบบว่าช่วยเหลือกันดูแลกันแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบคอย support มาตลอดเลยรักทุกคนมากๆนะคะไม่ได้เป็นคนร้องไห้ง่ายไงแต่ว่าวันนี้ไม่ร้องไห้คือมันเหมือนแบบเรารู้ว่าทุกคนทำเพื่อเรา แล้วก็แบบว่าวันนี้เราก็ทำเพื่อทุกคนจริงๆ
นี่ก็จะร้องเหมือนกันตอนแรกคิดว่าแบบ คิดว่ามาแล้วจะร้องนะ แต่มันกลายเป็น feel แบบสนุกสนุกมากกว่า ในมุมของ member น่าจะมีความรู้สึกที่มากกว่า เพราะมันคือเพื่อนคือครอบครัวเนาะ
ใช่ดูวิดีโอที่แฟนคลับทำให้เราอ่ะ มันซึ้งอ่ะแต่แบบไม่ได้แบบร้องไห้
แต่เพื่อนเพื่อนคือการสัมผัสแบบจริงๆทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
เฮ้ยร้องไห้พี่เขียวร้องไห้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ก็ในฐานะที่ทุกคนเหนื่อยกันมากแล้ว แล้วก็เป็นสมาชิกตั้งแต่รุ่นอาวุโส ได้ไปพักผ่อนนะครับ
ขอบคุณหลานมากเลย
ขอบคุณที่มาปิดคลิปกันนะครับ ก่อนจากกันนะฮะ
เราจากกันลุ่มลุ่มลุ่ม
달콤하게 난 너의 시선을 느끼고 있어 멈추지는 마 'Cause I like it, oh I like it. Electrifying vibe 나를 자극한 전류가 흘러 White noise 가 된 sound 시작된 드라마 너와 내 climax. Love, love, oh yeah, oh yeah, you and I boy. Down, down, oh yeah, oh yeah, can't help myself. Down, down, baby, 그대여 날 데려가줘 right now. 아이스크림처럼 날 녹여줘 사르르 oh. Down, down, baby, 그대와 나 Dancing under the light. 달빛으로 다 물들여 하늘은 oh.
เหมือนแบบแก๊งเด็กที่แม่งเอ็นเนี่ยตัวโดน
เออนี่ตัวโดนตัวชงแล้วก็โดน
มามามา
เออ
โอเคฝากกดไลค์
ไปกินข้าวกัน
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ ตอนไหนไม่รู้
กดไลค์กดไลค์
โอเคไป
บ๊ายบาย